สวัสดีครับ เล้งปริญญาปทุมแสงทอง Econ สามแปด รหัส สี่สี่หนึ่งหกศูนย์หกหนึ่ง ปัจจุบันเป็นผู้บริหารดูแลสำนักพัฒนาธุรกิจและการตลาด บริษัท ออนา แมเนจเมนต์ จำกัด อยู่ในเครือ ซี พี ออ จำกัดมหาชน โดยบริษัทที่ผมดูแลประกอบกิจการด้านการขนส่งและคลังสินค้า มีธุรกิจส่วนตัวเป็น co-founder ของบริษัทอิสระ ดี ไอ วาย เป็นธุรกิจแฟรนไชส์จัดจำหน่ายรองเท้าแตะเจ้าแรกในไทยภายใต้แบรนด์โชอิเซะ ผมเลือกที่จะเรียนเศรษฐศาสตร์มช เพราะเป็นมหาลัยที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆของประเทศ และคณะเศรษฐศาสตร์มช ประกอบไปด้วยบุคลากรทางด้านการศึกษาที่มีความรู้ความสามารถเป็นที่ยอมรับทั้งในและต่างประเทศ อีกทั้งยังมีสื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัย รวมถึงกิจกรรมที่พัฒนาศักยภาพของนักศึกษาที่หลากหลาย หากกล่าวถึงวิชาเศรษฐศาสตร์ในเชิงการบริหารงาน เศรษฐศาสตร์เป็นวิชาที่บ่มเพาะให้นักศึกษามีแนวทักษะในการมองธุรกิจในเชิงจุลภาคและมหภาค รวมถึงการนำข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับผลกระทบทางสังคมและสิ่งแวดล้อมมาประกอบ ทำให้มีความได้เปรียบในการนำข้อมูลในมุมมองที่หลากหลาย ไปคิดวิเคราะห์เพื่อหาแนวทางโอกาสทางธุรกิจ ขอยกตัวอย่างนะครับ การประยุกต์ใช้ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจในขนส่งเนี่ยเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้ว เป้าหมายของบริษัทในขณะนั้นต้องการเพิ่มยอดขายขนส่งสินค้าให้ได้ สองร้อย ล้านบาทต่อปี เราต้องเริ่มจากการหาข้อมูลดังนี้ หนึ่ง คือเลือกกลุ่มภาคอุตสาหกรรม โดยอ้างอิงจากบทวิเคราะห์ในมุมมองของสัดส่วน และแนวโน้มการเติบโตของแต่ละภาคอุตสาหกรรม ที่ส่งสินค้าทั้งในและต่างประเทศ เพื่อให้ธุรกิจขนส่งเติบโตอย่างยั่งยืน ตามภาคอุตสาหกรรมนั้นๆ อย่างน้อย สามถึงห้า ปี จากนั้นเราต้องเลือกผู้ประกอบการที่อยู่ในอุตสาหกรรมนั้นที่มีรายได้เฉลี่ยสูงสุด สิบ อันดับแรก ก่อนนำมาวิเคราะห์งบการเงิน และช่องทางการจัดจำหน่ายของบริษัทนั้นๆ เพื่อให้มั่นใจเรื่องสภาพคล่อง และขีดความสามารถในการชำระหนี้ หลังจากที่ใช้บริการขนส่งของเรา สาม สินค้าในการขนส่งสินค้านั้น เราต้องเลือกเส้นทางขนส่งสินค้าระยะไกล เพื่อสร้างรายได้จากการขนส่งสินค้าบาทต่อเที่ยวให้ได้มากที่สุด คุ้มกับต้นทุนการเพิ่มพนักงานที่ดูแลงาน และที่สำคัญที่สุดคือ สินค้านั้นต้องถูกกฎหมาย และการขนส่งสินค้าต้องถูกกฎจราจรและกรมขนส่งทางบก เพื่อความปลอดภัยต่อคนที่ใช้รถใช้ถนน และไม่ให้มีผลกระทบต่อ กลุ่มทางด้านสังคมและสิ่งแวดล้อม จากข้อมูลดังกล่าวที่นำมาวิเคราะห์สามารถสรุปได้ว่า บริษัทมีแนวทางเริ่มขนส่งสินค้าในกลุ่มสินค้าภาคอุตสาหกรรมเกษตร ที่เป็นกลุ่มสินค้ายางก้อนดิบส่งออก ผู้ประกอบการที่เจรจาเป็นไปตามเงื่อนไขเหมาะสมและเหมาะสมกับทิศทางของบริษัทจำนวนสองราย เพื่อให้ได้เป็นไปตามเป้าหมายด้านยอดขายและจุดคุ้มทุนด้านการบริหารงานขนส่ง บริษัทจึงเลือกประเภทรถขนส่งสินค้าเป็นประเภทรถ ยี่สิบสอง ล้อ ต้นทางรับสินค้าอยู่ที่ภาคอีสานและภาคใต้ ปลายทางอยู่ที่ท่าเรือกรุงเทพ อัตราขนส่งเที่ยวละประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อเที่ยว การที่เราจะนำรายได้ สองร้อย ล้านบาทต่อปีเข้าบริษัทนั้น เราต้องวิ่งงานให้ได้เฉลี่ยอย่างน้อย สามสิบ เที่ยวต่อวัน ซึ่งเป็นความเป็นไปได้ค่อนข้างสูง เพราะจำนวนเที่ยวไม่มาก จากการวิ่งงานขนส่งครบรอบ หนึ่ง ปี สามารถสร้างรายได้ให้บริษัทได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ สองร้อย ล้านบาท และสามารถสร้างรายได้ที่เจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องตามภาคอุตสาหกรรมนั้น ยาวนานกว่า ห้า ปี รวมรายได้กว่า หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท ทำให้เห็นว่าแนวคิดทางเศรษฐศาสตร์นั้น สามารถนำประยุกต์ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล มีมุมมองที่ครบถ้วน แตกต่าง หลากหลาย เหมาะสมกับทุกอาชีพในอนาคต และเป็นที่ต้องการของตลาด ทั้งนี้ผมขอขอบคุณคณะเศรษฐศาสตร์มช.ที่ให้ความรู้ให้แนวคิด ที่ทำให้ผมมีอาชีพที่ดีและมั่นคงในปัจจุบัน และหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ได้รับชมนะครับ ขอบคุณครับ